สำหรับใน EP นี้นะครับ ก็จะเป็นแหกโค้งวิชาภาษาไทยครับผม ก็ภาษาไทยนะครับผมก็สำหรับ part นี้ก็จะเป็น part ของหลักภาษาเนาะแต่เนื่องจากหลักภาษามันมีเยอะนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 ตอนเหมือนเคยครับผม ก็ในตอนแรกนะครับภาษาไทยนะครับ อันดับแรกที่เราควรจะดูก็เป็นเรื่องของอักษรไทยนั่นเองครับผม อันดับแรกนะครับผม <laughs> เปิดมาก็เจอเรื่องยากนะครับผมคำเป็นคำตายต้องแยกให้ออกนะครับคำเป็น คำเป็นนะครับคำเป็นนะครับคำเป็น คำเป็นกับคำตายนะครับ คำตายนะครับ ต้องแยกให้ออกนะครับ อย่างถ้าเป็นคำเป็นนะครับ ก็จะเป็นเสียงยาวนะครับ ถ้าอยู่ในแม่กอกาสะกดด้วยแม่นมยวงนะครับ แล้วก็ m i i เอาส่วนถ้าเป็นคำตายนะครับ จะเป็นเสียงสั้นแม่กอกาสะกดด้วยแม่กบฏนั่นเองครับผม อีกอันนึงที่ควรจะรู้ก็คือ คำครุนะครับ คำครุครับผม vs กับคำระหุนะครับ ก็คือถ้าเป็นคำครุนะครับ ก็จะมีตัวสะกดทุกพยางค์ถ้าเป็นแม่กอกาก็จะเป็นเสียงยาว แล้วก็สะกดด้วย m i i เอาครับแต่ถ้าเป็น คำระหุให้จำอย่างเดียวเลยครับ คือเสียงสั้นแม่กอกานั่นเองครับ แล้วก็ไม่มีตัวสะกดด้วยครับผม อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะรู้แต่ให้แม่นเลยเนาะคำเป็นคำตายคำคุคำระหุ เพราะว่าข้อสอบคือเล่นหนักมากครับผม อย่างข้อสอบโอเน็ตหรือวิชาสามัญมันชอบเล่นแบบนับว่าแบบ มีให้ประโยคนึงมายาวๆ แล้วให้หาว่ามีคำเป็นกี่คำ คำตายกี่คำ คำคุกี่คำ คำระหุกี่คำ อันนี้ต้องนับให้ได้เนาะ ถึงแม้ว่าจะแบบนั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ในชีวิตจริงเท่าไหร่ก็ตาม <laughs> นะครับ ต่อมานะครับ ก็เราก็ควรเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำพ้องเนาะ คำพ้องก็จะแบ่งเป็น อะไรบ้างนะ พ้องรูปนะครับ พ้องเสียงนะครับ แล้วก็พ้องความหมายนะครับ พ้องรูปก็เช่นพวกเพลารถกับเพลาเย็นอะไรประมาณนี้ พ้องเสียงเช่นกับ อันนี้คือยกตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึงเนาะ ถ้าเป็นพ้องเสียงก็จะเป็นการที่เขียนได้หลายแบบอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นพ้องความหมายคือคำไวยพจน์เนาะยกตัวอย่างเช่นกุญชรไอยรากับช้างอ่ะมันแปลว่าช้างเหมือนกันอะไรประมาณนี้ อีกอันนึงที่เราควรจะรู้ก็คือความหมายโดยตรงกับความหมายโดยนัยอ่ะ นะครับความหมายตรงๆอ่ะก็คือมองว่าถ้าเรามองว่าจับอ่ะแปลว่าสัมผัสตรงๆเลย ถ้าเป็นความหมายโดยนัย ก็จะเป็นจับอ่ะที่แปลว่าหลอกใช้คนอื่น ที่คนทั่วไปอ่ะอาจจะไม่รู้ได้แต่ว่าคนในบางกลุ่มอ่ะอาจจะรู้ว่าคำนี้มันแปลว่าอย่างนี้ได้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ให้รู้เอาไว้เนาะเรื่องของอักษรไทย ต่อมาเป็นเรื่องของการสร้างคำเนาะ คำที่มันยากก็คือคำสมาสแล้วก็คำสนธิเนาะ สมาสอ่ะเขาว่าจะบอกว่าคำสมาสก็คือชนกัน ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างอะไรยกตัวอย่างคำสมาสเช่น ลักษณะ บวกนาม กลายเป็น ลักษณะนาม อะไรประมาณนี้ชนกันเลยไม่ได้มีการยุบอะไรทิ้งนะครับ แต่ถ้าเป็นคำสนธิอะครับ ถ้าเป็นคำสนธินะครับก็จะเป็นคำที่เอาไว้เชื่อมกันนะครับ คือเหมือนว่าเราอาจจะต้องรู้รากศัพท์ของภาษาไทยว่าคำคำนี้มันมีรากมาจากคำไหนบวกกับรากตัวไหนอะไรประมาณนี้นะครับคำสนธิเช่นมหานะครับบวกกับอัจจรรย์นะครับ กลายเป็นอะไรครับกลายเป็น มหัศจรรย์อะไรประมาณนี้นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นคำสนธินะครับเชื่อมกันโดยที่ ไอ้รากศัพท์สองคำนี้นะครับมันรวมกันยุบอห่างทิ้งยุบสระอาทิ้งกลายเป็นมหัศจรรย์นั่นเองครับ ต่อมาเป็นคำยืมจากภาษาต่างประเทศเนาะครับ ก็อันนี้คือแนะนำว่าแบบให้ไปหาเปิดดูหลักเกณฑ์ตัวสะกดตัวตามเนาะวรรคกวรรคจออะไรประมาณนี้ให้ไปเปิดดูแล้วกันเนาะขอจะไม่พูดถึงนะเพราะว่านี้เป็นคลิปแบบแหกโค้งนะครับ ก็คำยืมจากต่างประเทศนะครับผมที่เราควรจะรู้ก็คือ ภาษาไทยอ่ะมันชอบมีที่มาจากภาษาบาลีภาษาสันสกฤตนะครับ และก็ภาษาเขมรนะครับ เราขอเอาแบบหลักเกณฑ์ที่แบบควรจะรู้บางอย่างพอเนาะอย่างบาลีอ่ะ มันชอบใช้สอเสือรอเรือจตุรานะครับเส้นสันติเป็นต้น ต่อมาภาษาสันสกฤตนะครับผมชอบใช้สอสาราสอฤาษีรอหันทนมณโฑเช่นกรีธาเป็นต้นนะครับแล้วก็สุดท้ายคือภาษาเขมรนะครับ ชอบนะครับ ชอบนะครับชอบสะกดด้วยจอจานยอหญิงรอเรือรอลิงสอเสือเส้นเสร็จตรวจอะไรประมาณนี้จะเป็นภาษาเขมรนั่นเองครับ โอเคเนาะส่วนชนิดของคำหรือเรียกว่า part of speech ในภาคภาษาไทยนะครับผม ก็ที่ควรจะรู้ก็คือไอ้ชนิดของคำอ่ะจะแบ่งออกเป็น8ประเภทเนาะ8ขออภัยครับ7ประเภทนะครับก็จะมีคำนามอันนี้ก็ไปทบทวนเนาะเพราะว่าความรู้ตรงนี้นะครับใช้ความรู้ระดับประถมได้เลยเนาะแต่เอามาต่อยอดนะครับคำนามนะครับ สรรพนามนะครับ แล้วก็คำกริยานะครับ มีคำอะไรอีกมีคำวิเศษ บุพบท สันธาน แล้วก็คำอุทานนะครับ ข้อสิ่งที่ข้อสอบอาจจะเล่นก็คือเหมือนกับที่เรียนข้างบนเนาะเรื่องของอักษรไทยก็คือให้ประโยคยาวๆมาแล้วหาว่า ไอ้พวกนี้มันมีทั้งหมดกี่คำอะไรประมาณนี้นะครับคุณก็ต้องนับนะครับฝึกว่าแบบคุณตัดประโยคมาประโยคนึงแล้วก็ลองนับเล่นๆดูนะครับประมาณนี้จะสามารถฝึกได้นั่นเองครับผมคำนามก็พวกคนสัตว์สิ่งของสรรพนามก็คืออ้างถึงบุคคลกริยาก็คือการกระทำวิเศษก็คือส่วนขยายบุพบทก็คือบอกสถานที่สันธานก็คือคำเชื่อมแล้วก็คำอุทานแสดงความตกใจอันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้นั่นเองในเรื่องของคณิตของคำนะครับและเอาไปใช้งานได้นั่นเองครับ แล้วก็ในเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของประโยคนะครับไอประโยคนะก็จะแบ่งเป็น4แบบ3แบบนะครับขออภัย ถ้าแบ่งเป็นโครงสร้างนะครับก็จะแบ่งเป็นประโยคความเดียวนะครับ ประโยคความรวมนะครับ แล้วก็ความซ้อนนะครับ ก็เหมือนภาษาอังกฤษเลยความเดียวก็คือมีใจความสำคัญใจความเดียวความรวมก็คือมีประโยค2ประโยครวมกันโดยใช้คำสันธานเชื่อมกันครับส่วนคำซ้อนนะครับก็จะเป็นมองว่า ประโยคความซ้อนก็คือมันเหมือนว่ามันจะมีประโยคหลักประโยคนึงแล้วก็มีประโยคย่อยซ้อนกันอยู่นะครับเหมือนภาษาอังกฤษเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือ ไอประโยคนี้มันก็จะมีแบบอะไรบ้างมีประโยคบอกเล่า ประโยคคำถามนะครับ ประโยคปฏิเสธนะครับ แล้วก็ประโยคขอร้องอะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนี้เราก็ต้องมองสถานการณ์ให้ดีส่วนนี้มันจะชอบปนกับเรื่องของการใช้ภาษานะครับคือการใช้ภาษาให้เหมาะสมกับกาลเทศะ นั่นเองครับผมและนี่ก็คือแหกโค้งภาษาไทยใน EP แรกครับ